อยากทำลูกชิ้นทานกินเองที่บ้านแบบง่ายๆ ช่วงเทศกาลปีใหม่ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวัตถุดิบในการทำกันเลยค่ะ จะใช้ผงฟู 1 ช้อนชานะคะ ตามด้วยพริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชานะคะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเย็นจัด 100 ml ค่ะ แป้งข้าวโพด 1-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ตีแป้งให้คลายตัวดีค่ะ และก็ให้น้ำตาลละลายดีค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่หมูเด้งตามลงไป 500 กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำแข็ง 1 กำมือค่ะ ใช้มือนวดหมูเด้งให้เข้ากันกับเครื่องปรุงนะคะ จนน้ำเขาแห้งดีเลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ พอเรานวดผ่านมา 30 นาทีแล้วนะคะ น้ำของเครื่องที่เราผสมไว้ก็แห้งซึมซับเข้าไปหมูเด้งแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะนำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ครบเวลา 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำลูกชิ้นกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่น้ำเยอะพอประมาณ ตั้งน้ำให้เดือดจัด แล้วก็ลดลงมาเป็นไฟอ่อนสุดค่ะ เวลาเราต้มลูกชิ้นนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงจัดนะคะ เดี๋ยวลูกชิ้นเขาจะแตกค่ะ แล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนๆ ตามใจตัวเองที่ต้องการนะคะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็สามารถทำตามใจตัวเองได้เลยค่ะ อย่าลืมนำช้อนไปจุ่มกับน้ำแล้วก็ปาดลูกชิ้นลงเป็นก้อนๆนะคะ ปาดลูกชิ้นเสร็จเป็นก้อน แล้วก็นำไปจุ่มน้ำแล้วก็นำมาปาดอย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเราจะตั้งไฟอ่อนประมาณ 20 นาทีค่ะ ครบเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ ลูกชิ้นเราก็เริ่มสุก ครัวอร่อยจังก็ได้ลองชิมดูแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะนำลูกชิ้นไปน็อกด้วยน้ำเย็นจัดนะคะ ใช้น้ำแข็งผสมกับน้ำแบบนี้นะคะ เราจะน็อกทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เพื่อคลายความร้อนออกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูลูกชิ้นเรานุ่มเด้งหรือเปล่านะคะ เสร็จแล้วก็ตักพักสะเด็ดน้ำจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มลูกชิ้นได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการทำน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวครัวอร่อยจังจะมาบอกวิธีการทำทีหลังค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้นะคะ ราดแบบนี้แล้วก็โรยด้วยพริกทอดแบบฉ่ำๆเลยค่ะ เราก็จะได้ลูกชิ้นทานช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือวันไหนๆเราก็ทำกินเองได้ค่ะ ทำง่ายอร่อยด้วย ลองทำทานกันดูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ